สวัสดีครับสำหรับสายช่าง ดี ไอ วาย นะ ใครที่จะหาอยู่นะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องเจียร์ มินินะสำหรับไว้เจียในงานที่ว่าเล็กๆ หรือว่าเราจะไป ดี ไอ วาย อะไรนะ เพราะว่าในหนึ่งชุดเนี่ย มันก็จะมีหัว เจียหัวต่างๆ ให้เราเลือกใช้ตามการใช้งานของเรานะ มีหัวกระดาษทราย มีหัว หัวเหล็ก หัว ขัด อะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลย มีให้เลือกมากมาย ตัวนี้จะใช้ แบตเตอรี่เป็นแบตลิเธียมนะ ชาร์จด้วย ยู เอส บี มีปรับระดับความเร็วได้สามระดับ นี้ระดับหนึ่งอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ ระดับที่สองอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบ ระดับที่สามอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน รอบ โอเคเลยนะ การล็อกของหัวของเขามันก็จะกดตรงนี้นะ แล้วก็หมุนตัวนี้แล้วก็เอาออกเปลี่ยนหัวได้ ผมว่ามันใช้งานได้ดีนะ ตัวแบตก็อึดอยู่นะ แล้วก็กิฟการจับชิ้นงานจับเครื่องมือนี่ก็โอเค ตัวนี้ผมใช้ไอ้ตัวเนี้ยนะ เจียเจียวัสดุอลูมิเนียมตัวเนี้ย เห็นไหมงานข้างในเนี่ย ผมเจียแล้วเอาจะมาใช้กับตัวเนี้ย มันก็โอเคมากเลยนะ ใช้มาตั้งนานก็ยังแบตก็ยังทนอยู่นะ ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะ การ รอบของเขามันก็ไม่ได้ตกมากนะเนี่ย ผมใช้งานหนักๆเลยนะ สำหรับงาน ดี ไอ วาย ใครที่หาอยู่ผมก็ฝากเลยนะทุกคน เป็นหินเจียร์ มินิ ปรับระดับได้ ตัวนี้นะ หินเจียร์ มินินะ นี่นะ ใครสนใจยี่ห้อนี้นะ ผม แนะนำเลยยี่ห้อนี้ ใครสนใจก็ผมปักพิกัดให้แล้วนะ ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายมือเลยครับ ขอบคุณครับ